ถอยก่อนโชค
เฮ้ยเฮ้ย
Roleplay 100%เปลี่ยน role ทุกวัน roleplay มันคือสวมบทบาทเป็นตัวละครหนึ่งครับมันไม่ใช่ real life ครับ roleplay คือสวมบทบาทของตัวละครนั้น real life ก็คือ
อีกแล้วไอ้โจ๊ก
ชีวิตจริงอ่ะ
ผมเองแค่แหละ
ขับรถไม่ต้องเหินนู่นนี่นั่น มันไม่เหมือนกัน roleplay คือ roleplay real life คือ real life
บุกนะตำรวจบุกนะตำรวจบุกนะ
รถอยู่อยากออกอยู่ ก่อนขอออกก่อนขอออกก่อนน้ำมันเหมือน
กูทำรอบสองด้วยไอสัตว์มาดิ
ผมเห็นบัก
ครับ
ทำรอบสองด้วยไอสัตว์
เดี๋ยวมันระเบิดนะตรงเนี้ยคุณตำรวจ
เจ๊แฟงไปเบิกรถเลย
เบิกรถแป๊บเลยเบิกแป๊บ
หน้าบ้านระเบิดครับ
เบิกรถแป๊บ
ประตูในลงรถนะประตูในลงรถข้างในข้างในข้างใน ประตูหน้าระเบิดแล้วเฮ้ยประตูข้างในระวังประตูลงรถอ่ะ
เฮ้ยเห็นเปล่าผ้าพันคอแดงเนี่ย
โอ้ไอ้เจ๊ระวังระเบิด
เดี๋ยวเข้าไปใกล้เพื่อนนี่ให้เพื่อนแทง
แค้นไงพวกมึงแค้นไงเฮียทำอะไรกูไม่ได้แค้นไงสัตว์แค้นไงเฮียส่วนตัวพวกมึงไงไอ้สัตว์ไอ้เฮียมึงจับก่อนคุยเฮียอะไรปัญญาอ่อนไอ้สัตว์มึงไปบอกตำรวจมึงโน่นไอ้เฮียป่วยจัดไอ้เฮียจับก่อนมึงไปคุยไอ้สัตว์
ไม่ ไม่ก็
จับก่อนแล้วค่อยคุยไงไม่ก็เฮียแล้วมันจะจับกูเข้าคุกไอ้ควายมึงไปถามเลยไอ้แล้วไอ้โง่ไอ้เด็กเฮีย
ก็ ไม่รู้ผมเขาพูดว่าไงก็ยังไม่จับไง
แต่มึงเกือบจับกูแล้วไงไอ้สัตว์ มึงรู้ไหมการอยู่ในคุกนานมันเป็นยังไงเฮียมึงจะจับก่อนคุยได้ไงสัตว์
คุกมันบ้านของลุงไม่ใช่เหรอลุงแค่กลับบ้าน
บ้านของกูก็จริงไอ้เฮีย
มีนายตีดิไอ้ตีดิ
ไปยึดบ้าน
พี่นายทุบหน่อย
เข้าไปช่วยเพื่อนเข้าไปช่วยเพื่อน
ไอ้เฮีย มึงเป็นตำรวจที่ไหนเนี่ยไอ้สัตว์
ตายแล้วตายแล้วไปผมเข้าบ้าน
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
ไอ้เฮียพวกเฮียนี่
เข้ามาช่วยเพื่อนอีก
มึงดูว่ามันแค้นหรือไม่แค้นอ่ะไอ้เฮียแล้วป่ะไอ้สัตว์ ไอ้เฮียพวกนี้มันเด็กขี้แค้นไอ้เฮียตำรวจเนี่ย ไอ้เฮียพลังแค้นอ่ะไอ้สัตว์ มันเถียงทุกคำไอ้เหี้ยมันเด็กขี้แค้นน่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเด็กขี้แค้นน่ะมึงดูดิเหี้ยมึงบอกตำรวจไม่แค้นเนี่ยมันสองมาตรฐานต้องนานเลยเว้ยมันเอียงจนคอไปไหนก็ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยมันแค้นกับใครมันก็ลงกับคนนั้นน่ะไอ้เหี้ยพวกเนี้ย ไอ้เหี้ย ตำรวจยืนกับกูอะประมาณ6 คนน่ะคนเดียวอ่ะไอ้เหี้ยกะเอาให้ตายอ่ะ
ออกไปเลยออกไปเลยย้อนออกไปเลย
โอเค ที่พูดอีกแล้ว
เลขอะไรเลขอะไร
ตำรวจใครตาย
จุบเลย
เอากี่อัน เอาไปเอา
ด่าแม่งอีกดิเหี้ยไว้มึงขอกดพูดก่อนไอ้สัตว์
มันขึ้นว่ามึงมี
ไอ้เหี้ย
ซิกซิกติดกันค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวไปค่ะ
เหี้ย เออแล้วตอนเนี้ยมึงอะ roleplay จริงไอ้สัตว์ตำรวจแถวบ้านกูอะไอ้เหี้ย roleplay จริง อันเนี้ย 100% เลย
ซ้ายมือหรือเปล่าครับ ซ้ายมือหรือเปล่า
จับก่อนค่อยคุยเนี่ยไอ้สัตว์
ไอจุกอยู่ไหมจุกไอจุกอยู่นี่ไหมว่าไงมีปัญหาอะไรหรือเปล่าไอจุกมันน่าจะแคสว่ะ
ชุดนี้เอากลับเลยก็ได้เคลียร์หมดยังเคลียร์บ้านหมดแล้วเอากลับเลยครับ
ใช่
เอากลับไปก่อนเลยกลับไปก่อนเลยกลับไปก่อนเลย
บ้านกูยิ่งกว่า
เอาแบ่งกลับไปเลย
เจไม่ตั้งใจนะ
เข้าวันจังเลยเนี่ย
ไอโล่อยู่กูไอโล่
ขึ้นมาชุดแดงขึ้นมา ชุดแดงชุดแดง
เดี๋ยวกูไปต่อเดี๋ยวกูไปต่อเดี๋ยวกูไปต่อไอ้เหี้ยไอ้คนป่วยอ่ะไอ้เหี้ยไอ้คนป่วยอ่ะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูไปต่อเดี๋ยวกูไปหาพวกไปสอนอต่อไอ้เหี้ยกูด่าไม่หยุดด้วยไอ้เหี้ยกูบอกเลย จับก่อนค่อยคุยอ่ะกูก็ต้องเอาเรื่องให้ได้อ่ะไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูไปหาแม่งต่อด้วยไอ้เหี้ยในสอนอไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูไปรวมประชาชนมาท้วงด้วยไอ้เหี้ยจับก่อนค่อยคุยอ่ะ เดี๋ยวกูไปถือป้ายหน้าสอนอไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพูดมาได้ไงวะจับก่อนค่อยคุยอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย พูดได้ไงวะไอ้สัตว์ คนฟังจะรู้สึกยังไงวะจับก่อนค่อยคุยอ่ะ ไอ้เหี้ยผมแบบ รู้สึกแบบโอ้ จับก่อนค่อยคุย กูก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่หว่าไอ้เหี้ย มึงไม่ตั้งกฎมาหลายเหี้ยในพื้นที่เลเบลมีกฎนะครับมีกฎของตำรวจอยู่กฎหนึ่งครับห้ามปลอมแปลงเป็นตำรวจในเลเบลอย่างเงี้ยเล่นเลเบลคือมันพื้นที่ไร้กฎหมายอ่ะไอ้เหี้ยแล้วมึงเอากฎหมายมาจับกูเฉยไอ้เหี้ยกู
หมอเลขนี้ครับ1178ครับ
กระเป๋า3
หมอผมถามหน่อยเด็
290ครับ
ใส่บินเลย หมอผมถามหมอหน่อยนะ
1178ครับ
หมอเข้าใจคำว่าเลเบลปะ
ครับ
เข้าใจคำว่าเลเบลไหม
1178ครับ
เข้าใจไหม
ใช่ครับ
เข้าใจปะ
เข้าใจครับ
แปลว่าอะไรเลเบลอ่ะ
ก็พื้นที่
กระเป๋า339ค่ะ
อะไรนะหมอ
ไม่มีกฎหมายครับ
แล้วถ้าผมใส่ชุดตำรวจอ่ะอยู่ในเลเบลอ่ะผมผิดไหม
กระซิบหน่อยนะหมอกระซิบหน่อย
มีรถมาเลยหน้าวันแล้ว
อันนี้ต้อง
ผมอยู่ในเลเบลอ่ะเนี่ยผมใส่ชุดเนี้ยอยู่ในเลเบลเลยผมไม่ได้มาจากข้างนอกอ่ะผมใส่อยู่ในเลเบลอ่ะ
นะครับ
ผมผิดไหม
กระเป๋ากระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
ผมว่าผมก็ไม่รู้เลยครับในข้อนี้
ไม่มันพื้นที่ไร้กฎหมายไม่ใช่หรอแล้วกูผิดยังไงอ่ะกูถามมึงหน่อยดิฮะหมอ
ครับ
กูถามมึงพื้นที่ไร้กฎหมายใช่ไหมกูผิดเปล่า
นะครับไม่ครับ
ไอ้เฮียก็มันผิดไม่ผิดไงสัตว์พวกแป๊บนึงไอ้เฮียหมอมารวมนี่ดิหมอมารวมนี่ดิหมอมารวมนี่ดิผู้ชายอะมานี่ดิ
ครับ
นี่มานี่พื้นที่ในเลเบลอะคืออะไรมึงตอบกูดิ
พื้นที่ไร้กฎหมาย
ไร้กฎหมายสมมุตินะกูอะอยู่ในนั้นเลยกูใส่ชุดตำรวจอะกูผิดไหมกูผิดปะกูไม่ได้เข้ามาจากข้างนอกนะกูจะไม่ได้โดนตำรวจไล่นะกูอยู่อย่างเงี้ยแต่ชุดเนี้ยกูผิดปะ
ผิดไหมวะ
มึงว่ามึง
มันอยู่ในนั้นน่ะมันก็
พื้นที่ไร้กฎหมายป่ะมันมีกฎหมายไอ้เหี้ย
สักอย่างอ่ะ
ใช่แล้วกูผิดยังไงอ่ะไอ้เหี้ยแล้วมึงดูตำรวจมาคุยกูว่าจับก่อนค่อยคุยอ่ะไอ้เหี้ยมันพูดคำนี้กับกูอะหมอ
อันนี้ต้องไปเคลียร์กันเอง
ไอ้เหี้ยมึงว่ากูรู้สึกยังไงวะใจคออ่ะคุยจับก่อนค่อยคุยอ่ะคำนี้ออกจากปากตำรวจอ่ะ
มันต้องคุยก่อน
มีอะไรกันอ่ะ
คือกูอย่างงี้เว้ยตำรวจมาใช่ไหมกูก็เลยปลอมตัวอยู่ในบ้านเข้าใจว่าปลอมเป็นตำรวจอยู่ในบ้านแล้วมันก็ลากกูไปสอนออ่ะแล้วสักพักนึงมันบอกว่าจะจับกูแล้วค่อยคุยกับมันอ่ะให้กูไปอยู่ในคุกก่อนอ่ะพอออกมาแล้วค่อยคุยกับมันอ่ะ
ออกมาจากคุก
มึงว่าแม่งป่วยปะวะไอ้เหี้ยกูถามมึงหน่อยดิไอ้ก๊อตมึงว่ามึงป่วยปะมึงเคยเป็นตำรวจอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาจับก่อนแล้วค่อยคุย
จับก่อนแล้วค่อยคุยอ่ะให้กูไปอยู่ในคุกประมาณชั่วโมงนึงแล้วกูออกมาแล้วกูค่อยคุยกับมันอ่ะมึงว่าไงวะไอ้เหี้ย
สงสารอ่ะ
มึงว่ายังไง
มันพูดไม่ได้
คือเว้ยไม่มึงฟังนะเว้ยคือเลเบลพื้นที่ไร้กฎหมายซึ่งไม่มีกฎหมายที่อะไรเลยอ่ะนึกภาพออกปะ
ใช่
แล้วกูโดนจับเรื่องอยู่ในชุดตำรวจอยู่ในพื้นที่เลเบลอ่ะ ซึ่งกูเปลี่ยนชุด
เลเบลต้องตีให้ตายไม่ใช่หรอ
อะไรนะ
เลเบลต้องตีให้ตายไม่ใช่หรอ
ไม่เข้าใจตีให้ตายแต่มันเอากูไปเลยไงจับกูไปเลยอะ แล้วพอมันจับเสร็จปุ๊บไอ้แรปไม่อยู่ใช่ป่ะมันบอกจับก่อนแล้วค่อยคุย ให้เขาไปอยู่ในคุกก่อนไม่รู้ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ว่าร้อนว่าร้อน
โอ้โหไอ้เหี้ยกูโดนช็อตนั้นมากูแบบเบ๋อเลยอ่ะจับก่อนค่อยคุยอ่ะ
ดีใครๆก็เหวอ
ไม่แต่ว่ามันเลเบลปกติแล้วตีให้ตายดิให้เป็นชุดอ่ะ
ค่อยคุย
ใช่มันก็ต้องตีให้ตายอยู่แล้วไงก๊อตแต่กูอะโดนจับไปแล้วมันจะจับกูข้อหากูอยู่ในชุดตำรวจอยู่ในบ้านของกูอ่ะ ไอ้เหี้ยไอ้ตีมึงไอ้เหี้ยเอ้ยไปกูนี่ไอ้สัตว์
ร้อน
กระเป๋าเลข600ครับ
ไอ้เหี้ยจับก่อนค่อยคุยไอ้ตี เชี่ยกูตีกับตำรวจก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยโอเคค่อยว่ากันไอ้สัตว์
กับบ้านเราไม่รู้ตอนเนี้ย
เออเราอยู่กันสองคนแล้วกัน
บ้านโอเคเหงาจริง
มันเหมือนกันไม่ไหวละ
position มันกว้าง
กูเรียกคนไปกระลาดเลยสัตว์เดี๋ยวกูเรียกคนจากกระลาด
เอาดิ
ขอความเป็นธรรมจากตัวกูก่อนไอ้เหี้ยกูตอนนี้กูกลายเป็นผู้ร้ายสุดๆเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ลุงไม่ผิดแค่นั้นแหละรู้อย่างเดียว
ตีเอาอย่างงี้นะเว้ยน้อง มึงอยู่กูมานานมาก เอาแบบตรงๆเลยแล้วไม่อ้อมเลยนะเว้ยตีไม่อ้อมเลยอ่ะพูดตรงๆเลยนะ คือ
ไม่อ้อม
กูอ่ะ เปลี่ยนชุด คือเป็นตำรวจในพื้นที่บ้านของกูซึ่งบ้านของกูเป็นเลเบลของกู แล้วมันจะจับข้อหาก่อกวน กับกู แต่อยู่ในบ้านนะ
ไม่ได้
มันลากกูไปสอนอและทีเนี้ยไอ้แรปไม่อยู่ก็เลยไม่มีใครเคลียร์มันก็เลยพูดกับกูว่าจับไปก่อนแล้วค่อยคุยเดี๋ยวกูออกมาจากคุกอะแล้วกูค่อยไปคุยกับมัน
โอ้โห อ่ะโอเค ลุงไม่ต้องพูดอะไรละในฐานะที่เรารู้จักกันมาหลายปี ไปสอนอเลย รวมเลย
ไม่ต้องรวมไม่ต้องรวมเอาประชาชนไปก็พอ
เอาแค่สองคน
เอาประชาชนไปเออเดี๋ยวกูเรียกประชาชนจากตลาด
แล้วลุงต้องเล่าเรื่องนี้อีกกี่รอบปะน่ะ
ไม่เป็นไรหลายรอบกูก็เล่าได้วันเนี้ย เฮ้ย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 ผู้ชายอ่ะผู้ชายอ่ะไปสอนอกับกูให้หมดเลยเฮียแค่นั้นน่ะ เฮ้ยผู้ชายอ่ะผู้ชายอ่ะไปสอนอกูให้หมดเลยผู้ชายขึ้นรถแล้วไปสอนอขึ้นรถแล้วไปสอนอมาความเป็นธรรมให้กูหน่อยเฮ้ยผู้ชายอ่ะขึ้นรถแล้วไปสอนอเว้ยเฮ้ยผู้ชายอ่ะขึ้นรถแล้วไปสอนอกับกูหน่อยดิ
ไปสอนอไปสอนอ
ไปสอนอกูหน่อยดิผู้ชายอ่ะไอ้เหี้ย
เอารถไปสอนอ
ไอ้ขับรถไปสอนอเลยดิเหี้ยมึงอยู่ปะเนี่ยไอ้สัตว์
ครับครับว่าไงครับ
ขับรถไปสอนอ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 เว้ยผู้ชายเว้ยผู้ชายเว้ยไอ้เหี้ย
ไปสอนอไปสอนอ
ว่าไม่มีใครมาไอ้ตีไอ้เหี้ย
ก็กูบอกอยู่
เฮ้ยไปสอนอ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 มาสอนอ
สอนอเลยมึงอ่ะไป
ไปสอนอ
ไปเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ไหนครับ
ไม่ใช่เคียอะไรกูต้องการความเป็นธรรมมึงไปมึงไปเฮ้ยไปสอนอไปสอนอ
ไม่ใช่นะตำรวจตำรวจอยู่สอนออยู่แล้ว มุกเคิร์มด้วย เยอะเลย
ไอ้ตีมึงถ่ายรูปกูลงทวิตได้ปะแล้วมึงก็บอกให้กูแบบว่าลุงแม็กเรียกมาสอนอขอความเป็นไทยกับลุงแม็กหน่อยได้ไหม
ได้ ได้
ขอความเป็นคนเถอะได้ไหมขอความเป็นคนแก่กูเถอะ
ฮะ
ทุกคนครับรวมสอนอเลยครับผู้ชายครับ ผู้ชายครับผมขอความร่วมมือขอความเป็นธรรมของลุงแก่ๆคนหนึ่งที่แบบโดนใส่ร้ายอ่ะ ขอความเป็นธรรมหน่อยครับ ขอรวมตัวครับขอรวมตัวครับมันเกิดเหตุการณ์แบบสะเทือนใจจัดเลยอ่ะ สะเทือนใจอ่ะสะเทือนใจอ่ะ
พี่ชายหลบให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมถอย
เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนี้ทีเดียวนะครับผมขอความแบบ มันเจ็บอ่ะมันเจ็บใจอ่ะมันเจ็บแบบผมรักตำรวจมากแต่ตำรวจมาพูดอย่างเงี้ยกับประชาชนอ่ะ ผมเล่าให้ฟังทีเดียวนะครับ
โอเคครับ
แล้วทีนี้ผมขอเรียกค่าเสียหายเขาแบบว่าให้ผมไปเลยไม่มีค่าเสียหายตีอะไรพูดอะกูอ่ะ บอกว่าไม่มีค่าเสียไม่มีค่าเสียเวลาไล่กูอย่างกับหมูกับหมาออกไปอ่ะ
ได้ไอ้แรปเนี่ยหลายวันละหลายทีละ ไม่เป็นไร การเสียสละของลุงในครั้งนี้จะไม่สูญเปล่าแค่นั้นละ ประชาชนต้องได้รับความเป็นธรรม ไปเรียกมาเลยไอ้แรปมึงเรียกรอมาเลยตลอมึงเวลาอยู่ไหนแล้วมึงไปเรียกเลยตอนนี้ประชาชนประมาณ 467,000 นายอ่ะกำลังมาแล้วมึงรอกูแป๊บนึง
เดี๋ยว
ตอนนี้
ที่กาลาดก็มีเยอะไม่เหรอลุง
450,000 ก่อนเดี๋ยวเรียกให้ครับ
ตอนนี้ขาดอยู่ 470,000 มาละ5 คน
700เหรอ
ของหวานเพื่อ
คือแบบโคตรรู้สึกแย่ตอนนี้รู้สึกแบบแย่ไปหมดกับตำรวจเลยอ่ะ
โอ้โหขออีกลูกครับขออย่างนี้
กูแม่งไม่เคยแบบ เกลียดตำรวจนะไอ้เหี้ยแต่ตำรวจ
หันมา
ตำรวจมาพูดอย่างนี้กับกูแบบโคตร fail
โพสท่าหน่อยครับโพสท่าหน่อย
แบบ fail
โพสท่าหน่อยเข้าใจว่า fail จริงโพสท่าหน่อย
อันนี้ไลฟ์สดปะเนี่ยไลฟ์สดป่ะไลฟ์สดป่ะไลฟ์สดเลย
โพสท่าหน่อย
ไอ้เจ็ดมึงไลฟ์สดเลยมึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์
สดเลย
ไลฟ์สดเลยไอ้เจ็ด มึงเอาเข้ารายการโหนกระสวยเลยไอ้เจ็ดตอนนี้เลย
ได้
ตอนนี้เลยเพื่อนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เดี๋ยวกูกดแชร์เดี๋ยวกูกดแชร์ แชร์แล้วไลฟ์ขึ้นไลฟ์เดี๋ยวกูกดแชร์เดี๋ยวกูกดแชร์ตอนนี้คนดูมีประมาณ2 คนเพื่อนมีแค่มึงกับกูตอนเนี้ย
ฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดแชร์นะครับวันนี้ก็จะมา
แชร์ไปเลย
บอย
เมื่อกี้พี่แรปฝากมาบอกครับ
แชร์สามแชร์ลงกลุ่มนะน้อง
เมื่อกี้ผบแรปฝากมาบอกครับ
ไม่งั้นไม่เห็น
บอยคุณครับ
ครับผม
ว่า
เมื่อกี้มีผบแรปฝากมาบอกครับ
ครับ
ว่าหน้าสน.ไม่ได้แจกถุงยางชีพครับตอนนี้
โอ้โห
โอเคได้เดี๋ยวมึงรู้
อันนี้เขาฝากมาบอกนะ
กูจะเผาสอนอมึงเดี๋ยวนี้เลย
ใช่
คุณลุงจะเอา95หรือ91เหรอครับ
ไอ้หลังไปเตรียมถังดับเพลิงเร็ว
ได้พี่เตรียมถังดับเพลิงก่อนถูกหน่อยแต่ก็ไม่เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยมันด่าเราไปสลิมหรือเปล่าวะไอ้สัตว์
ได้
เหี้ยนี่
ประชาชนกำลังจะมาแล้ว
เดี๋ยวมึงรอไอจีกูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมึงรอไอจีกูก่อนคำว่าสลิมนะเดี๋ยวมึงได้รู้จัก
ไอ้เรียกรถดับ
สวัสดีครับ
อย่าตีกันเด้อครับอย่าตีกันเด้ออย่าตีกันเด้อครับ
ผมเปลี่ยน
ป้ายให้พวกเรา
เฮ้ย JK อุ้มอยู่ไหมเนี่ยถ้ามึงอุ้มอยู่ไปช่วยเพื่อนก่อน JK อุ้มอยู่เปล่า
แล้วเออแล้วครับเออแล้วเออแล้วเออแล้ว
เออแล้ว
พี่เดเจอพี่เดเจอ
งั้นวนมาหาตำรวจสักแป๊บนึงหน่อย
ถือป้ายเลยถือป้ายเลย
คืออย่างนี้นะครับ
ป้ายเลย
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
หาป้ายดิหาคำว่าป้ายดิหาอยู่หาอยู่ไม่ใช่
ใช่นี่วะพี่ P E อ่ะใช่ไหม
เลขอะไรแวะ
สามครับ
อะไรนะ
สามครับเลขสามครับ
31นี่31นี่ถือป้ายอ๋อเลข3เหรอ
เลขสามเลขสามครับครับ
ป้ายไฟมันอ่ะ
สาม
มีกระบองไฟป่ะมีกระบองไฟป่ะ
ถือป้ายเลยถือป้ายเลย
เรียงกันมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ทุกคนมายืนตรงนี้
คิมแต่ขึ้น
เดี๋ยวถ่ายรูปเร็วๆไปยืนถือป้ายไปยืนไปยืนไปยืนไหนป้ายไปยืนรวมกันเดี๋ยวถ่ายรูปกันเดี๋ยวเซลฟี่เลยเซลฟี่เลยถ่ายรูปถ่ายรูปเลยมวลมหาประชาชี
อันป้ายมันเปลี่ยน
ถือป้ายเร็ว
เปลี่ยนไปยังครับนี่ป้ายมันเปลี่ยนไปยัง
เราขอเรียกร้องความเป็นธรรมครับ ความเป็นมนุษย์อ่ะ human right อ่ะไอ้เหี้ย
คือมันไม่มีความมนุษย์แล้วเว้ยมนุษย์จากความเป็นมนุษย์ไปแล้วมันใช้พลังอำนาจจนบ้าเกินไปแล้วอะตอนเนี้ยคุณคิดว่าเป็นตำรวจแล้วคุณจะไม่สนใจประชาชนเลยเหรอครับ
ก็จริงอย่างที่ลุงพูด
คุณจะพูดอะไรแบบนี้ใส่ประชาชนก็ได้เหรอครับ
ไม่ครับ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 
แล้วมาใครทำไม่รู้แต่รับ
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ประชาชนฟังเลยนะครับ
ไอ้ที่เหลือไปได้เคสไปเคสเยอะไป
ประชาชนครับผมถามหน่อยเลเบลเนี่ยคือมีกฎหมายไหมครับสักอย่างหนึ่งอ่ะผมถามหน่อยครับ
ไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีไม่มี
ถ้าไม่มีแล้วทำไมผมปลอมตัวเป็นตำรวจแล้วผมใส่ชุดในเลเบลของผมแล้วทำไมผมถึงโดนจับครับ
ผมอยากจับไม่อยากให้เทนนี้มาครับ
อย่าไม่เกี่ยวครับไม่ได้เอาไม่เอา
มันไรกฎหมาย
ไอ้เหี้ยนี่พูดความจริงออกมาแล้วมึงดูดิ
พูดความจริงแล้วครับ
แค่นี้ก็บ้าอำนาจแล้วครับแค่นี้ก็บ้า
บ้าอำนาจมาทุกคน
กินในต้นแบบครับกินในต้นแบบ
ครับไอ้แล้วบ้าอำนาจไอ้แล้วบ้าอำนาจ
ยังไม่จบครับยังไม่จบครับ
กฎหมายมีไว้ทำไม
ฟังก่อนครับ
ผมไม่อยากคิดสภาพที่ต้องปลอมชุดตำรวจทั้งหมด
คืออย่างนี้ครับแล้วต่อไปเนี่ยแล้วทีเนี้ยผมมาโดนจับมาแล้วใช่ไหมครับคือผมหนีอยู่ในบ้านแล้วผมก็ตายอยู่แถวบ้านแล้วที่มันจับผมมาครับแล้วผมก็ฟื้นขึ้นมา แล้วทีเนี้ยผบ.แล็บไม่อยู่และที่ตำรวจลูกน้องอะเขาก็ไม่มีอะไรเขาบอกว่าจับก่อนให้ไปอยู่ในคุกแล้วออกมาค่อยคุย
โอ้โหมันไม่ได้ไปไม่ได้ คือมันเสียไป
อันนี้มันกักขังหน่วงเหนี่ยวเลยครับเนี่ย
ไม่ได้
อย่า
ไม่เป็นธรรมสุด
อันนี้มันละเมิดสิทธิครับ
ละเมิดสิทธิ
ละเมิดสิทธิครับละเมิดสิทธิ
ที่ไหนครับความเป็นธรรมที่ไหน
อันนี้เผด็จการแบบครับเนี่ยเผด็จการแบบเนี่ย
เราไม่เอาเผด็จการไอ้เหี้ย
เราไม่เอาเผด็จการ
ไม่เอาเผด็จการ
แชร์ไปครับแชร์ไปครับแชร์ไป
แล้วลุง
แชร์สับแชร์เลยครับ
อะไรนะครับ
ลุงไม่เปลี่ยนชุดเหรอครับ
ไม่เดี๋ยวผมก็มาคุยเรื่องนี้ก่อนไง
แฮชแท็กเลยครับ
เรื่องนี้ก่อน
พิมพ์นะแฮชแท็กเลยครับตลอดแรปบ้าอำนาจครับแรปบ้านาจแรปบ้านาจครับ
คือตอนเนี้ย
แฮชแท็กกันไปเลยครับ
ผมไม่ต้องการอะไรอ่ะต้องการในคนที่มันพูดอ่ะมารับผิดชอบคำพูดตัวเองหน่อยได้ป่ะ
จริงจริงมันพูดอย่างนั้นได้ยังไง
ไอ้ตำรวจคนนี้เลยตำรวจคนนี้เลยคนนี้เลย
ไอ้บ้าอำนาจไอ้บ้า
คนนี้เลยข้างหน้าผมเลยข้างหน้าผมเลย
เงียบก่อนเงียบเงียบเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนครับ
ได้ดูชมหน้าเลยครับดูชมหน้าเลย
ทุกคน save เลยครับ save ด้วย
save หน้าไว้ครับไลฟ์เลยไลฟ์สดเลยให้ดังเลยให้ดังเลย
ทำหมอตำรวจโทรมานะครับพูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
นี่มันบ้าโอ้โหคนพิมพ์มามันมีคนพิมพ์มา
แชร์ไปครับนี่คือรายการโหนกระดิ่งนะครับโหนกระดิ่ง
มึงเงียบไหม
ผมต้องการให้มันโดนลงโทษครับผมไม่ได้ต้องการเงินครับผมไม่ได้เงินซื้อเวลาของผมไม่ได้ครับทำไมบ้าพอ
ทำไมครับทำไมคุณเป็นตำรวจอย่างนี้ครับได้ครับ เอาจับผมทำไมอ่ะ แชร์ไปครับ10แชร์ครับ10แชร์รายการโหนกระดิ่งครับโหนกระดิ่ง
10แชร์รับเข้ากลุ่ม10แชร์รับเข้ากลุ่ม
ตอนนี้โหนก๊อตนะครับ
10แชร์พร้อมแฮชแท็กครับ10แชร์พร้อมแฮชแท็กครับรหัส
ไอ้นาหนวดบ้าหน้า
รีทวิตเลยครับรีทวิตเลยครับ
กระจอยมาหน่อย
390ส่งฟรีครับ390ส่งฟรี
เสียบครับเสียบครับ
หนุ่มกันเชียงครับช่วยหนุ่ม
ไม่แล้วตกลงปลอมได้อยู่ไหมครับในบ้านเนี่ยเลเบลเนี่ยยังมีป่ะครับ
ปลอมได้
ครับแต่แล้วออกกฎหมายมาให้ครับ
กฎหมายมันบ้าอะไรมันกฎหมายมันไร้เลเบลกันอย่าทำเลเบลเลยครับ
แล้วถ้าปลอมทั้งบ้านล่ะครับ
แล้วแต่เลยครับ
ลองดูไหมล่ะครับ
คุณก็ดูหน้าเพื่อนของคุณสิ
แฮชแท็กเลยครับแฮชแท็กไปครับ
ต่อไปไม่แรปต่อไปไม่แรปต่อไปไม่แรป
แฮชแท็กเลย โตไปไม่แรปนะฮะอย่าแรปนะฮะ
งัวหายเขียนกฎหมายงัวหายเขียนกฎหมายและแฮชแท็กด้วยครับผม
เอาละครับ
ต่อไปไม่แรปนะครับต่อไปไม่แรป
ตอนนี้ มาขามยายน้อยนะครับแฮชแท็ก
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับ
ครับสปอนเซอร์
สปอนเซอร์สปอนเซอร์
300ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์แหนมเนียงด้วยนะครับเนี่ย
ขอบคุณ300ดาวด้วยครับขอบคุณเจริญสุขครับเจริญสุขครับ
กูถามมึงหน่อยเด็ไอ้คนตะกี้เนี่ยถามมึงหน่อยเด็ว่าไอ้ตะกี้เนี่ยตักกะป่วยหรือเปล่าไอ้เหี้ย
ป่วยครับ
ป่วย
ป่วย ควรไปรักษาควรไปรักษา
มึงอะตักกะคนป่วยเลยไอ้เหี้ยเอามารักษาเลยเอาไปให้หมอเอาไปให้รักษา
ไปเลย
ผมอยากให้มันไปเป็นให้หมอรักษาอย่างจริงจังครับผม
สอนอน
บ้านนะคุณมาลงไม่ได้แล้วครับตอนนี้คุณมาลงไม่ได้แล้วครับ
เราไม่เอาประเด็นการ
ไม่ชอบใช้ความรุนแรงครับ
เราไม่เอาประเด็จการ
ขอขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ข้าวมันไก่
ครับไข่ยายน้อยให้น้อยสมชื่อ
ของแหนมชูสีนะครับ
ข้าวมันไก่ยายน้อยอีกแล้วเหรอครับข้าวมันไก่ยายน้อยอีกแล้วเหรอ
ขอบคุณปลากระป๋อง
ยายน้อยใจดีจริง
ไปแยกย้ายไป
โอเคครับ
ไปทำแล้ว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 
ครับ เจอกันน้องเจอกัน
เราเลิกความไปทำแล้วครับ
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะไปกับใครเนี่ยไอ้ใส่เซิร์ฟไป
อ้าวคุณลุงไปกับเซิร์กเลยลุง
เมื่อกี้ใครขายแหนมเนืองไว้
เหี้ยโฟกก็ดิ
ไม่อะไรแหนมชูสีแหนมชูสี
แหนมต้มแหนม
เพื่อมาขายแหนมเฉย
ครับวอหนึ่งเรียกวอสองตอนแล้วเปลี่ยนได้ยินป่ะครับ
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟตำรวจแม่งจัดการโคตรป่วยไอ้เหี้ย
จริงลุงจริงอันนี้เห็นด้วยผมเห็นด้วยกับลุงเลย
กูอย่างเหี้ยจับก่อนค่อยคุยไอ้เหี้ย ไม่พากูไปเปลี่ยนชุดก่อนไม่ได้เหี้ยอย่าไปหาไอ้โอเคมันห้ามกดห้ามเปลี่ยนชุดแล้วอย่าไปหามันไปพา
อ๋อเออว่ะลุงลืม
ห้ามเปลี่ยนชุด
ลืมไม่ต้องเปลี่ยนในบ้านดิมันไม่ได้เห็นเราเปลี่ยนหนีนี่
ไม่ใช่แต่ว่ามันไม่ได้ไงไอ้สัตว์ มันเล่นกับตำรวจเฉยๆอย่าไปทำให้เขาไอ้นี่
อย่างงานแต่แล้วบอก
ไอ้เหี้ยแม่งบ้าอำนาจจัดอ่ะคือมันไม่สนอะไรแล้วเว้ยคือตอนนี้จะกดประเทศกดเมืองกดเหี้ยอะไรมันสามารถเขียนขึ้นมาได้หมดเลยเว้ยเซิร์ก ไอ้เหี้ยกูแบบโอ้โหไอ้เหี้ยแบบคือเอาง่ายว่ากฎแม่งก็เขียนอยู่อ่ะแต่แม่งไม่สนใจกฎแล้วอ่ะมึงเข้าใจปะคือมันจะไปแก้กฎอีกอ่ะ ไอ้เหี้ย เพิ่มกฎเฉยกฎเลเบลไอ้เหี้ยแรปซิตี้ไอ้เหี้ย
Ever since you left, I'm going through the motions. I'm laying here looking at the door. Please come home, you belong by my side, babe. It's getting cold on the side where you used to sleep, so I get drunk.
ไอ้เหี้ยตั้งแต่ทาโก้มาไอ้เหี้ยแรปบ้าอำนาจขึ้นเยอะเลยไอ้สัตว์ ไอ้เซิร์ฟพากูไปเอาเกาะหน่อย
ไป อ่ะ ตอนลุงหมดเหรอ
ไม่ไปเอาเกาะหมดเลยไอ้เหี้ยโดนตำรวจทุบแบบแค้นอ่ะมึงเข้าใจคนแค้นป่ะไอ้เหี้ยพลังแค้นอ่ะ ไม่มึงรู้ไหมตั้งแต่กูปลอมตัวเป็นตำรวจรอบแรกใช่ป่ะคือกูไปยืนเนียนอยู่ประมาณกับ20 กว่าคนอ่ะ แล้วยืนนานด้วยนะ จนกูยืนแทงอ่ะไม่กูแทงมันเลยกูไล่แทงอ่ะไอ้เหี้ยกูรู้สึกกูไปแทงผู้หญิงมั้งมันเลยอดทนไม่ได้ไอ้เหี้ย กำลังโชว์พาว
ผมว่าแล้วว่าลุงหายไปไหนไอ้เหี้ยว่าไอ้เหี้ยไปลุงกูหายไปไหนวะยืนสั่งการอยู่ข้างบนแล้วหายไปไหน หายไปนานเลย แม่งเอะอะแม่งบุกเอะอะแม่งบุกโคตรบ้า
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่